กฎหมายบัตรประจำตัวประชาชน คุณสมบัติของผู้ที่ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน ข้อที่หนึ่ง ต้องมีสัญชาติไทย ข้อที่สอง ต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือทรสิบสี่ ข้อที่สาม ต้องมีอายุตั้งแต่เจ็ดปีบริบูรณ์ แต่ไม่เกินเจ็ดสิบปีบริบูรณ์ แต่ถ้าเกิดผู้ที่มีอายุเกินเจ็ดสิบปีจะขอทำบัตรประชาชนก็สามารถทำได้ ผู้ที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน หนึ่ง สมเด็จพระบรมราชินี สอง พระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไป สาม ภิกษุ สามเณรนักพรตและก็นักบวช สี่ ผู้ที่มีร่างกายพิการเดินไม่ได้ หรือเป็นใบ้ หรือตาบอดทั้งสองข้าง หรือเป็นผู้ที่มีจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ห้า ผู้ที่อยู่ในที่คุมขังโดยชอบด้วยกฎหมาย หก บุคคลซึ่งกำลังศึกษาอยู่ต่างประเทศ และไม่สามารถยื่นคำขอมีบัตรประจำตัวประชาชนได้ บัตรประชาชนใบที่หนึ่ง เริ่มที่อายุเจ็ดปีบริบูรณ์ เพื่อป้องกันการสวมรอยบุคคล จึงต้องมีการจัดเก็บข้อมูล ลายนิ้วมือ รูปถ่าย รวมทั้งข้อมูลส่วนบุคคลของเด็กอยู่ในบัตรด้วย บัตรประชาชนจะมีอายุ แปด ปี เมื่อครบ แปด ปีจึงต้องเปลี่ยนทำบัตรประชาชนใบใหม่ กรณีทำบัตรประชาชนครั้งแรก จะทำเมื่อมีอายุ เจ็ด ปีบริบูรณ์ และมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ต้องทำบัตรประจำตัวประชาชนภายใน หกสิบ วัน ใช้เอกสารประกอบดังนี้ หนึ่ง สูติบัตรหรือใบเกิดฉบับจริง หรือหลักฐานอื่นที่ทางราชการออกให้ เช่น ใบสุทธิ สำเนาทะเบียนนักเรียน เพื่อแสดงว่าเป็นบุคคลเดียวกับผู้มีชื่อในทะเบียนบ้าน สอง ถ้าเคยเปลี่ยนชื่อตัว ชื่อสกุล ต้องนำใบสำคัญแสดงการเปลี่ยนชื่อมาแสดงด้วย สาม ถ้าไม่มีชื่อในทะเบียนบ้าน ให้นำเจ้าบ้านหรือบุคคลที่น่าเชื่อถือมาให้การรับรอง สี่ กรณีที่บิดามารดาเป็นคนต่างด้าว ให้นำใบสำคัญประจำตัวคนต่างด้าวของบิดามารดามาแสดงด้วย คำว่าบุคคลผู้น่าเชื่อถือหมายถึงบุคคลใดๆก็ได้ ซึ่งมีภูมิลำเนาที่อยู่ที่แน่นอน มีอาชีพที่มั่นคง และมีความรู้จักคุ้นเคยกับผู้ขอมีบัตรเป็นอย่างดี ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องเป็นญาติกัน หรือไม่เกี่ยวข้องเป็นญาติกันก็ได้ บัตรประชาชนหาย เราไม่แจ้งความก็สามารถไปทำบัตรประชาชนใหม่ณที่ว่าการอำเภอได้เลย แต่ทว่าเราก็สามารถไปแจ้งลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจได้ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพที่จะนำบัตรประชาชนของเราไปกระทำการทุจริต เช่น นำไปเปิดบัญชีธนาคาร หรือนำไปกระทำความผิดที่เราไม่รู้เรื่อง ซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายให้แก่เราได้นะคะ บัตรประชาชนชำรุดสูญหาย หรือบัตรหมดอายุ เราสามารถทำบัตรใหม่ได้ที่ที่ว่าการอำเภอใดๆก็ได้ ไม่ต้องกลับไปทำบัตรประชาชนตามที่ตนเองมีภูมิลำเนาอยู่ตามทะเบียนบ้าน เราต้องขอออกบัตรใหม่ โดยไปแจ้งต่อเจ้าหน้าที่สำนักทะเบียนณที่ว่าการอำเภอ โดยเจ้าหน้าที่จะบันทึกการรับแจ้งไว้ในแบบบปเจ็ด และเจ้าหน้าที่ก็จะออกบัตรใบใหม่ให้กับเรา เอกสารที่ต้องใช้ หนึ่ง เอกสารที่มีรูปถ่ายของผู้ขอมีบัตรใหม่ที่ทางราชการออกให้ เช่น ใบอนุญาตขับขี่ หลักฐานทางการศึกษา หนังสือเดินทาง หรือสำเนาบัตรประชาชนเดิม เป็นต้น สอง ถ้าไม่มีหลักฐานตามข้อที่หนึ่งที่กล่าวมา ให้นำเจ้าบ้านหรือบุคคลผู้ที่น่าเชื่อถือมาให้การรับรอง บุคคลผู้ที่น่าเชื่อถืออาจจะได้แก่กำนัน ผู้ใหญ่บ้านนะคะ นอกจากนี้ยังจะต้องเสียค่าธรรมเนียมในการออกบัตรใหม่ หนึ่งร้อย บาท ถ้าไม่มาทำบัตรใหม่ภายใน หกสิบ วัน ก็จะเสียค่าปรับอีก หนึ่งร้อย บาทนะคะ ยุค New Normal สามารถทำบัตรประชาชนออนไลน์ได้แล้วนะคะ กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย แนะนำให้ผู้ที่ต้องการใช้บริการงานทะเบียนราษฎร เช่นการทำบัตรประชาชนนะคะ ในช่วงนี้ที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า สามารถจองคิวออนไลน์ล่วงหน้าก่อนรับบริการได้ โดยสามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช คิว แดช ออนไลน์ ดอท โบรา ดอท โดพา ดอท จีโอ ดอท ที เอช สรุปสาระสำคัญของการทำบัตรประจำตัวประชาชน หนึ่ง เมื่อบุคคลมีอายุครบ เจ็ด ปีบริบูรณ์ แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีบริบูรณ์ และมีชื่อในทะเบียนบ้าน ให้ไปยื่นคำขอมีบัตรประจำตัวประชาชน ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ณ ที่ว่าการอำเภอ ภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันที่มีอายุครบ เจ็ด ปีบริบูรณ์ สอง บัตรประจำตัวประชาชนจะมีอายุ แปด ปี เมื่อบัตรเดิมหมดอายุ จะต้องไปขอมีบัตรใหม่ภายใน หกสิบ วัน สาม การขอมีบัตรใหม่ครั้งแรกในชีวิต ต้องไปยื่นคำขอณที่ว่าการอำเภอ ที่เรามีทะเบียนบ้านอยู่ สี่ การขอมีบัตรใหม่ครั้งต่อมา เช่น บัตรประชาชนสูญหาย หรือบัตรประชาชนชำรุด หรือมีการเปลี่ยนชื่อตัว เปลี่ยนนามสกุล จะยื่นต่อท้องที่ใดหรืออำเภอใดก็ได้ วงเล็บว่าแจ้งความไว้เป็นหลักฐานณที่ว่าการอำเภอ ก็จะได้แบบบปเจ็ด ป้องกันมิจฉาชีพนำไปใช้กระทำทุจริตต่างๆ ต้องยื่นคำขอมีบัตรใหม่ภายใน หกสิบ วัน ห้า ผู้ที่ต้องการจะใช้บริการงานทะเบียนราษฎร์ เช่นทำบัตรประชาชนในช่วงที่ยังมีการระบาดของโควิด สิบเก้า สามารถที่จะจองคิวออนไลน์ล่วงหน้าได้ นะคะ